เวลาเขาคุยกันเนี่ยสายตานะ
ไม่ตา
สายตาทางนี้เขาจะแบบยิ้มยิ้มจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กอะไรอย่างงี้มีการโพสต์อิทอะไรแปะหัวนอนอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมล่ะ
เออ อาจจะดูแรงเงาแต่นี่ไม่ใช่แรงเงานะแรงรักครับ
โอ๊ย ชมตลอดเลย
ชมตลอด
นี่ขายกาแฟปะเนี่ยตอนเช้าๆขายกาแฟปะเนี่ย
ก็เขี่ยเตะบอลบ่อยเขี่ยตลอดนะก็คือแล้วมีเพื่อนในบ้านทั้ง12 คน10 คนเขาแอบเชียร์ไหมหรือว่าเขาแอบลุ้นเราไหม
ใช่ค่ะ เขาจะแซวมากกว่าค่ะ
อืม
คือแซวทุกวันถ้าวันไหนไม่ได้แซวคือนอนไม่หลับกัน
นิสัยนะนิสัยไม่ดีชอบแซว
อ่ะ
ใช่
แล้วจนถึงตั้งแต่วันนั้นนะที่แซวกันวันแรกจนถึงตอนเนี้ยถามว่า ชินไหมหรือว่าเขินไหมหรือยังไงเวลาเขาแบบฮิวฮิวกันอย่างเงี้ย
แรกๆนี่คือเขินครับ
เออ
อ่ะ
หลังๆนี่คือเราอาศัยความด้านแล้ว
เอาถามตรงๆเลย
เออ
ตั้งแต่วันแรกที่เขาเชียร์ถึงวันเนี้ยใจอ่อนบ้างปะ ใจอ่อนบ้างปะ
หวั่นไหวไหม
ยังไงคะ
แบบว่า
ไหวไหม
ยังไงเราสนิทกันมากขึ้นหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเนี่ยเหรอคะ อ๋อก็เพื่อนสนิทกันเนี่ยค่ะ
ใช่เพื่อนกัน
ก็เริ่มต้นจากเพื่อนสนิทแหละเดี๋ยวจะเป็นแฟนนะ อย่างนี้แหละถามก่อนอย่างไบร์ทนี่เป็นคนจังหวัดไหนครับ
นครศรีธรรมราชครับ
คนใต้นี่คนใต้นี่
ได้
คนใต้แล้วนี้คนที่ไหนอะ
ขอนแก่นจ้ะ
คนขอนแก่นนะ
คนละทาง
คนละทางกันเลยแล้วแฟนคลับที่จังหวัดเรานี่เยอะไหมครับ
ของไบร์ทเหรอครับ
ของไบร์ทเยอะไหม
ของไบร์ทนี่ก็มี
7 คน เยอะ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 อยู่เนาะ
ก็ส่วนหนึ่งครับ
ครับผม
ก็คือทางใต้ก็ไม่ค่อยจะได้ดูเท่าไหร่
ไม่ค่อยจะได้ดูเท่าไหร่
แต่ว่าก็มีดูบ้าง
ช่วยทักทายเพื่อนๆทางใต้ที่ดูอยู่ไหมนะ ได้ดูไหม
พูดไม่ค่อยชัด
เฮ้ยครับ
ใช่เขาจะต้องพูดเขาช้ำใช่
อ๋อนิดนึงทักทายเพื่อนๆที่อยู่ภาคใต้หน่อย
คนใต้
ก็ สวัสดีครับชาวใต้ทุกคนนะครับ ก็ วันนี้นะ
วันนี้
วันนี้ก็ มาออกรายการนะครับใครที่ว่าได้ดูอยู่นะ
ได้ดูอยู่นะ
ก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ไบร์ทด้วยนะครับแล้วก็เนส
นี่
เนสซาวแทร็กหน่อยเร็ว
ซาวแท็กหน่อย
ค่ะกะพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานนะจ๊ะ ตอนนี้กะเบิ่งอยู่กะส่งมาได้เด้อมื้อนี้ วันเกิดเอง
เดี๋ยวต้องมีอะไรพิเศษ
Happy Happy Birthday
ธรรมชาติ
ใช่ใช่
ธรรมชาติ
เฮ้ยเขาเมื่อกี้เขาบอกก่อนเข้ารายการว่า
ครับ
ตั้งแต่ออกจากบ้านมาเนี่ยแล้วไปคอนเสิร์ตมาเนี่ยก็นี่คือมาคู่กันรายการแรกนะ
อืม อืมอืม
เราแบบเฮ้ยไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะแบบมาที่เราอะไรอย่างงี้เนาะ
ช่วงนี้กระแสคู่มาเยอะนะวันก่อนไปดูรอบ press ของไวซาก้าพี่แอบมองไบร์ทนะ
อืม อืม อืม
ถ้าลูกไบร์ทในอนาคตน่าจะลูกครึ่ง
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
ครึ่งนครครึ่งขอนแก่น หนึ่งลูกใช่ไหม ลงหนึ่งศูนย์ใช่ไหม ลงหนึ่งศูนย์เลยไปดูครับในมาเรื่องนะริสแบนนะฮะของเอ็ดเวิร์ดแล้วก็แจคอบนะรวมถึง
นิดนึงนางขายของอ่ะมาเข้า 108 คำถามดีกว่าเพราะว่า
นิดนึง นิดนึง ส่งเข้ามา ครับ
คนที่ไม่ได้มาวันนี้ส่ง SMS เข้ามามากมายเราก็อยากจะรู้จริงๆเนี่ยมีคำถามหนึ่งที่พี่ก็อยากรู้เองเพราะว่าเขาส่งมาหลายวันแล้วบอกว่าพี่เขาบอกว่าเขาให้หมาเนี่ยมา2ตัวให้ทางไหนให้ทางไหนให้น้องเนสหรือน้องไบร์ท
ครับ
ให้มาแยก
ใช่ครับใช่
ถุงมาค่ะ
อ๋อแยก
เดี๋ยว
ตัวใหญ่มาก
หมาแยกถุงมาเหรอ
อะไรลูก
มีชื่อไหมเอาตุ๊กตา
ตุ๊กตาตุ๊กตาค่ะตุ๊กตา
อ๋อ
พูดเป็นข้าวขาหมูเลย
ชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไรตั้งชื่อว่าอะไร
อ๋อเหรอ
อ๋อเป็นให้ไปเล่าให้กัน
หมาปักครับ ก็คือ
มาปัก
ที่บ้านไว้ก็คือเลี้ยงหมาปักอยู่แล้วก็เขาก็เลยให้หมาปักทั้งคู่เลย
อ๋อ อ๋อ
ชื่อเฉินครับ
เฉินแล้วหนูล่ะลูก
ก็ เฉิน
ชื่อเหมือนกันซะงั้น
เฉินเฉิน
เฉินเฉิน
เหรอ
และก็มีคำถามหนึ่งเราอยากรู้มากเขาบอกว่าถ้ามีหนุ่ม
ครับ
perfect หน้าตาดีคนหนึ่ง
อืม
มาจีบน้องเนสต่อหน้า เราจะทำยังไง อันนี้สมมติเป็นพี่เสิร์ชเลย
แกส่งดาบให้น้องฆ่าฉันทำไม เลยเนี่ยเขาเดิน
หนุ่มหล่อ perfect เลยหน้าตาดี
ไม่ทำไง
ทำไงมาจีบเพื่อนเรา
ทำไงก็ถ้าเพื่อนสนใจเราก็สามารถเข้าปรึกษาเขาได้
ไม่ปกตินี่ ไบร์ทไม่ได้ถือศีลนะ ทุกบท ถือใจจริงไหมที่ตอบอ่ะ
ฝืนพี่
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอนะก็เรียกว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะให้น้องๆ
ในนี้แหละ
ไม่ใช่น้องๆนะ เป็นพี่ๆด้วย รุ่นพี่ก็เยอะอยู่เหมือนกัน
ใช่เดี๋ยวจะให้ได้ถามคำถามมีส่งไมค์ให้ตอนนี้เขาบอกว่าให้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าน้องไบร์ทน้องเนสจะมาร่วมกันอ่านข่าวกับเราด้วยนะ
หรอ อ่านข่าวไม่ทันก็ไม่ต้องอ่านก็ได้นะ
ถามคำถามไหมถามคำถามกันไหมเอางี้เดี๋ยวช่วงหน้าเราเบรกกันสักครู่ดีกว่าค่ะ
ครับผม